เป็นยังนะ
ป้องกันไป
จ
อกบินเลย
จอกวิน
เห็นจอก
ดีแล้วมันเป็นจอกเนาะก็เป็นไม้เป็นตอกเป็นผ้าเป็นนั่น
โอ้ยไปเอามาให้นะ
มันโมเมนแนวได้เป็นนี่สิมาแก้ไขปัญหาเรื่องเรา
บ่ต้องเอาหรอก
ตกใจได้เมื่อกี้หัวใจเขาจนบ่มี
เถอะได้น่ะ
คุยกันบัดรับเป็นบัดนี้เฮาเอาไปช่วงนี้แล้วสิไปอยู่ไสแล้วสิเมื่อฮอดเฮือน
ไอ้คันนั่นล่ะบ่ทางผู้ใหญ่เพิ่นรับผู้อีหยังล่ะ
แจ้งเพิ่นนำเนาะ
แจ้งทางกลุ่มทางหยังเพิ่นมา
มาเยี่ยมมายามเนี่ยว่ากินกินเกินปืนแม่กดตัวนะ มันที่มาหัวแตกหัว
จากเสียงไห้เสียงห้องพี่น้อง
อันบ่พรรู้จักบ่เป็นพี่น้องบ่เป็นญาติพี่น้องกันบ่
ข่อยยังหัวพรคำเพิ่นเป็นแนวใดคือว่าให้อยู่ เป็นพี่น้องกันบ่
ทองใสกันเนาะสบายดีทองใสเป็นแต่ย่านดีเนาะสบายดีเด้อทางนี้เด้อเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ
ที่ว่าเพิ่นว่าโทรคุยกับป้านะ
เพิ่นลบทิ้งเพิ่นลบเฟซทิ้ง
เป็นเฟซบ่ คือเฟซบ่
เด็กที่ว่า
เราหนักกว่าเราอีกเราอะสบายดีเนาะ
ช่วงผมก็เหลื่อมเนาะวันนี้
โอ้ย
โอ้ย เป็นไงดีนี่เนาะ
คนว่า
โอ้ย โอ้ยตื่นเลย โอ้ตาย
เรามีจอบไทย
โอ้ยเมื่อยเลยโอ้ย โอ้ย หัวใจข่อยตื่นเต้นเมื่อกี้นี่ โอ้ย
ว่าวันนี้หันคือ ยังลูกอยู่
โอ้ โอ้หัวใจข่อยตื่นเต้นนะ เป็นยังนะ
ป้องกันไป
จ
อกบินเลย
จอกวิน
เห็นจอก
ดีแล้วมันเป็นจอกเนาะก็เป็นไม้เป็นตอกเป็นผ้าเป็นนั่น
โอ้ยไปเอามาให้นะ
มันโมเมนแนวได้เป็นนี่สิมาแก้ไขปัญหาเรื่องเรา
บ่ต้องเอาหรอก
ตกใจได้เมื่อกี้หัวใจข่อยจนบ่มี
เถอะได้น่ะ
ไปดูหมอ
ไปเบิ่งหมอบ่หมอผีหมอยังนั้นบ่
ข่อยนะย่านคือข่อยย่านตัวเดียวเดี๋ยวนี้ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังแล้วนะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
เป็นน้ำลายแล้วบ่
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นยังข่อยเคยเห็นนะ
บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามมึงก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวจังเป็นนั่นจังนั่นทำบ่ไปดิ้นไปหยังเฮ็ดแนวบ่ดีมาบ่ต้องไปเบิ่งอันนั้นนะ
อันนี้ว่า
ให้สาวแตวเนี่ยเรา
เขาว่านั่งอยู่ดีๆให้โอกมานั่นบ่ได้เห็นหยังนั่นเขาจังพาไปอ่ะนะนี่
มาเราก็บ่ได้นอนอยู่นี่ไปนอนอยู่เพื่อน
แค่บ่ได้จังมาเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่า
ไปนอนไส
เป็นยังไง
แต่ว่าคอยถามแล้วก็ถามว่า ตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อบ่ะเบิดจักมิดบ่ะ มิดนึงล่ะวะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปนำล่ะวะ
เมาเหล้ามาแล้วก็
เราคุ้มไม่ค่อยกินเหล้ามันอยู่ต้นมาน่ะ
เมาเหล้าก็คือสิเป็นอันนี้
บัดนี้บัดละลายไปแบบที่นะ
คนบ่เคยกินหลาย
เจ้าเต็งพอเขา
เนาะเห็นว่าเนาะเราดูในโตแล้วเนาะ
ยันทั้งหูทั้งตาบ่เห็นเนาะ
เราก็บอกอยู่ว่ามันกินมันผ่านเองว่าเขา
โอ้
ว่าไปใจว่ายัง
ที่นี่ทำนองว่าเพื่อนแถวนั้นมีแต่พระมีหยังเขาเพื่อนบ่ไล่
แม่นเราว่าพังไว้เบิดแถวนี้เราว่า
พังยังมีแต่กล้องสดีสิ
ว่าพังมันว่ามีแต่เด็กไหลแล้วเราว่าตะกี้กันเนาะพังมันว่ามีแต่เด็กไหลในเฮือนนี่เรา
และแถวนี้เต็มอยู่นี่นะ
แม่นแล้ว
เด็กไหลมาได้
แล้วค่อยก็เห็นคือกัน
เรามีแต่เด็กไหลแล้วว่ะ
เนาะ
มีแต่เล็กทั้งนั้นมีแต่เล็กที่ฮอดใต้เด้
ทั้งนั้นเลย
แต่ว่าได้แต่พอเอาหัวนอกไปทั้งนี้
เนาะ เราไปนอนเฮือนแถวนี้บ่มื้อน่ะ บ่พอ คืนนี้เรานอนเฮือนเจ้าบ่
ไม่ได้นอนเลยคืนนี้แจ้ง
ยังสิย่างเข้าไปบ่
จมคนเดียวมันพวกเรา
เป็นญาติแท้
มา
อยู่เราเคยบอก
เราไปใช้แบบนั้นเลยนะ
บ่ คำว่าสิไปเบิ่งหมอก็ไปดูแล้วนี่คือแจ๊กว่าไล่นี่ไปก็ได้นี่
ไปบนป่าไปนั่นแหละ
ว่าเป็นน้ำยางติเฮาอยากฮู้แล้วเนาะ
เจ้าอยากไปเบิ่ง
ก่อนยามเราเป็นแบบนี้ผัดเอาเมื่อโลดต้องเทื่อมัน
เอาเนาะ
เมื่อ
บ่ได้บ่ได้แล้วเป็น
ไปไปเบิ่งไปข่อยสิพาไปไป
พาไปเบิ่งเพื่อความสบายใจเนาะ
บ่กล้าหับคือกันแน่เนาะ
บ่เอารถใหญ่ไปบ่
ใหญ่บ่
ไปนำกันบ่บ่ไรฮะไป
เฮ้ยขี่รถนี่
ไกลบ่ ไกลบ่
นี่กันไห้น้ำโพ
ไปบ่ เออช่างกับเบิ่งแล้วนี่ก็ได้ซะ ช่างทั้งว่าไรเบิ่งอยู่นี่สิพา
มีเบาไล่แลกกันกะนี่กะใครกล้าเข่าได้
เออเฮาบ่กล้าเข้าได้เฮ้ย
แล้วคันเราเป็นหันเป็นนี่กันช่วยกันอะไรแต่ว่าเขาไปคุยไปยังกับเราหานะ
เขาปล่อยให้เราเงียบก่อน
ให้เราเงียบก่อนก็ได้
ไป
พี่น้องทั้งชาวแตวกับชาวบุญเพิ่นสิพาไปเบิ่งโมว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราเป็นแบบนี้แหละเนาะ
ไปหากินข้าวกินน้ำกันข่อยยังบ่ได้กินข้าว ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
อีบาปเด้
จะได้
สารบนเลยพี่น้องทางเฮือนสาวแตวมื้อนี้เนาะถือว่า
เบิ่งหมอก่อนพี่น้อง
เป็นตาย่านพี่น้องเลยมื้อนี้
คันสิเมื่อส่งเราในสภาพนี้ก็บ่ได้
แม่นไปเบิ่งทางตาบ่เห็นก่อน
ว่าเสื้อบ่ก็เบิ่ง
มาแล้วเฮาก็จังสิได้เฮ็ดถึกเนาะ
แม่นบ่เป็นหยังกันแน่เนาะ
ในตัวนั้นเฮาก็จัง
สิได้แก้
ว่าเราให้เราใจเย็นลงให้เราปกติก่อนนะจังค่อยคุยกันบัดเราเป็นบัดนี้เฮาเอาไปส่งนี่แล้วสิไปอยู่ไสแล้วสิเมื่อฮอดเฮือนบ่แบบนี้
ญาติเราไปทุกที่ได้บัดเนาะ
แม่นเทื่อไปบ่เมื่อเฮือนฮอดซ่านเด้
ญาติเราไปทุกที่
ไผสิไปหับ
แล้วจังว่าสิ ให้คันนั้นล่ะบ่ทางผู้ใหญ่เพิ่นรับรู้อิหยังแหละ
แจ้งเพิ่นนำเนาะ
แจ้งทางกลุ่มทางหยังเพิ่นมา
มาเบิ่งมาหยังกันเนาะ
ยังแบบความคิดไว้นะปรึกษากันหลายคน
ปรึกษากันหลายคนนี่แหละหมู่คู่
แจ้งตอนนี้แหละเนาะ
เฮาก็อยากเบิ่งแหละเนาะ
หลายความคิดหลายความเห็นนี่แหละเนาะ
ว่าเพิ่นมาก็ให้เราไปอยู่น้ำเพิ่นหัน
บ่พังเบิ่งสาวแตวไปเบิ่งหมอมาก่อนเขาว่าเป็นทั้งผีทั้งหยังเฮาก็สิได้แก้นะเขาว่า เขาว่าทั้งผีบ่มีหยังก็ถือว่าขึ้นกับตัวเราเองบัดนี้เฮาก็สิได้ไปแจ้งทั้งเมืองทั้งหยังบัดนี้
มีสองอย่างนี่
แม่
ทางตาบ่เห็น
เราลี่
เราเมาเหล้า
แม่น
อย่าเข้าไปกวนเรามีแต่เฮาซ้อมเบิ่งอยู่ห่างๆว่ามันสิเป็นจังได
ข่อยสิบ่อยู่แล้วมันข่อยหิวข้าวเลย
เจ้าหิวข้าวอู้ใช่ได้เมียบ่ไร
เด้
ผัวเจ้าหิวข้าว
เมียก็ยังบ่ได้กินไปกิน
เมียก็ยังบ่ได้กิน
กันเลย
โอ้ย
ลืมข้าวลืมน้ำเลย
ลืมข้าวลืมน้ำ
โอ้ระบาดนี่เนาะ
เป็นอะไรซะ
พ่อก็ได้ยินเสียง
มาบัดสแปลมันว่าโอ้ยบ่ได้เอ้ยมาซอยแน่วะ
บ่ได้กินฮอดข้าวติ
ตอนนี้เพิ่น
มันไปแล่นไปหั่นไปหั่นมานี่
เจ้าแล้วข่อยก็หิวคือกันแล้วมัน
เอ้า
หลายชั่วโมงเดี๋ยวเนาะ
น้องก็หิวอีกวันนี้
ดาดหัวเจ้าไฟได้กินดาดหัวเจ้าแล้ว
เขานี่แล้วเกือบถึงน้ำปลา
บ่
ตีลีกจังหวะ
โอ้
ใส่แล้วมีโน่บ่จะกิน
บ่คำว่าตำน่ะบ่แห้งน้ำนี่เนาะ
จังหวะจะกินถือยัง
โอ้
ยังดีที่เป็นโจกเลย
เขาเป็นแม่ค้อนน่ะบ่แห้งบ่
มีแต่ว่าฟังไปแล้ว
ของแข็ง
ให้สาวแตวเพิ่นมาก่อนว่าเราเป็นหยังแท้เนาะเฮาก็บ่ฮู้
แม่นๆถ้าพังจากสแตวมาผู้ใดว่าเพิ่นเป็นได้
ยันว่า
ไปน้องเอ้ยจังไดก็มี
บ่ไล่
นอนเพื่อนเอาคืนนี้นอน
แม่นเจ้าพาเราไปกินลายบ่
บ่ได้กิน
พาเลาะกั้นกบบ่จัก
เฮามาแต่การเขตคืนนี้ พอดีมาเอิ้นเฮา
ทางเราก็นอนอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จมอยู่ผู้เดียวแล้วพุ่นน่ะ ทางผัวสาวแตวพี่น้องสาวไล่ก็มารุ่นก่อนนั่นก็ว่าดีๆอยู่ได้พี่น้องมารุ่นนี้ก็ป้าเป็นตาย่านพี่น้องเนาะก็ถือว่า ทีมงานช่อง YouTube ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มา มาเบิ่งมาหยังเนี่ยเพื่อความเป็นห่วงสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังอายเจ้าสิเข้าไปบ่บ่ย้านบ่นะ ฮะ มึงเนี่ยอายแล้วเข้าไปบ่ย้านบ่นะ
เข้าไป
เอาอายแล้วเข้าไปนะแล้วบ่ย้านบ่นะ
ตู้โอ้ยระวังเด้อ
ค่อยให้เราเข้าไปถามเบิ่งว่าเราเคยเป็นแบบนี้อยู่บ่ ขอยันว่าเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อน
เอาข้าวให้กินก็ถือว่าย่อพระเข่าแบบ นั่นเลยพี่น้องเอ้ยพระเข่าบินเลยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อกี้นี่ก็ ดึกจอกว่าซั่นพี่น้องใครจะว่าเป็นจอกเนาะทีมงานยูทูบเบอร์ก็แล่นกระจายเลยเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เข้าไปใกล้เลยมีแต่ เพื่อนเราบ่
บ่อยากได้ร้องป้าไว้ น้องไอ้นุ่งเฮ็ดกิน มาเยี่ยมมายามเนี่ยว่ากินกินเกิดมันแตกหมดตัวนะ มันที่มาหัวแตกหัว
โอ้ย
เขาขายว่าพ่อมาเยี่ยมมายามลูก
ว่าค่ายแบบพ่อ
นี่แหละเราเว้า
พ่อมาเยี่ยมยามลูกบ่
แม่น พ่อมาเยี่ยมยามลูกลูกเต้าเบิ่นกินข้าวกินน้ำว่าซั่น
แบบกินข้าว
แต่ง
กินข้าวก็แบบบ่เอิ้นนะเนาะ
บัดตอนยังเป็นคนบัดบ่หาให้กิน บัดเพิ่นเสียแล้วบัดยังเฮ็ดเอิ้นเฮ็ดหาให้กิน
โอ้ความหมายของเรานี่เนาะ
เราเว้าตอนแรกที่ตอนเราเว้ายังแจ้งพุ่นน่ะ
อ๋อ
ตอนยังเป็นคนกูบ่หากินซั่นนะ
พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะก็ได้อยู่ไกลๆเนาะทางประตูพี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่าน ว่าง่ายๆก็แบบ เฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าเป็นแบบใดเนาะคือตามที่เพิ่นเว้านี่ก็คือ อาจจะเป็นแบบว่าพ่อแม่มาเยี่ยมมายาม แล้วบ่หาผ้าขาวผ้าน้ำให้กินได้ซูนว่าซั่นซะเนาะ
แม่นบ่แต่งผ้าขาวฮับ ประมาณนั้น
โอ้ทางอ้ายเราก็ไปนั่ง
ว่าจังไดเนาะ
บ่จักความเว้าเลยแต่เพราะว่าเฮาคุยนำเพิ่นบ่ฮู้เรื่องแล้ว
แม่นแต่มาแต่กี้เราก็เว้าแจ้งอยู่เราก็เว้าชัดเจนอยู่แต่ว่าบัดนี้ไปคนละเรื่องแล้ว
ตอนที่ว่าเว้าไล่กับสาวแตวไปนำแล้วมาก็คุยกันฮู้เรื่องอยู่ได้
เรื่องยังถามเลยยังควายแต่ยังก็บ่เอา
โดยพี่น้องเอ้ย ที่ทาง YouTube เฮาเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย
คือมาเป็นในนี่วะ
เป็นกัน มีความมีแผนการว่าสิจังไดต่อบัดนี้
อยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่ บ้านหยังบ้านนี้หรือว่าบ้าน
เกิดพุ่นแล้ว
บ้านเกิดเพิ่นบ่
มันเกิดพุ่นแล้ว
สิเมื่อพุธ
แล้วบัดนี้ก็
ลูกเลยค่ะ
ลูกก็ แม่เฒ่าเลี้ยงเราใหม่เมื่อนี้
เราบ่ให้เอาเมื่อแล้วเนาะเราเลี้ยงแต่น้อย
ความผูกพันเนาะ
ความผูกพัน
ก็เป็นห่วงเนาะ
สิฮอดลูกมาหาเนาะ
มาแล้ว
ก็คิดฮอดก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อยู่พี่เลยบ่ได้บ่
ไปเช้า
โอ้บ่แน่ได้เนาะ
เรื่องลูกเรื่องเมียนบ่แน่นอนได้
คือว่ามีอยู่ประจักในบ้านในเมืองนี่
บ่บ่ได้เฮาบ่ฮู้นำเนาะ
เมียอยู่พี่แล้ว
เด้นี่ให้บ่ได้เด้เราหาให้น่ะ
หาบ่ได้ได้
มักฮักไผมันเนาะ
ได้มักฮักไผมันนี่ต้อง
เอาก็
ขึ้นอยู่กับคนสองในสองคนได้
ฉันบ่
โอ้
โอ้ยันว่าจะว่ามีผู้แสบผู้สาวนำบ้านผู้เจ้าผู้จักว่า
บ่ฮู้แล้ว
ก็อยากให้
มีอยู่ก็ฮู้อยู่หากจักเขาสิมักสิฮักบ่เนาะ
ผู้สาวก็หลาย
บลังนี่มาบลัง
เรื่องผู้แสบผู้สาว
เหล้า
ฮู้ได้ว่าอยากแต่บ่ให้กิน
แล้วเฮาเอามาให้กิน
บ่ต้องให้กินเนาะ
ชื่อให้มันอยากเหล้าชื่อให้มันช่วงเลย
บ่หรือว่า
บ่ต้องซื้อ
แฮงนักแล้วเฮาว่ากินเหล้า
บ่มานักช่วงเลยเหล้านี่
โอ้
บ่ต้องซื้อมาเด้อ
เราว่าเราอยากกินเหล้าติ
กินเหล้ามาเหล้าหน่อย
แล้วคำให้กินว่ายันนักกูนี่ได้ซะ
บ่นักบ่นัก
ยันเจ้าอยากนำมาจัก
โอ้อยากคือเราเท่าก็มี
ก็บ่มาสบาย
บ่ชื่อให้เพิ่นก็ยามให้กินให้เลอะเทอะ
ก็ว่ากินเหล้านั่นจึงเป็นแบบนี้กันเนาะ
ก็กินเหล้าอะไรจึงเป็นนั่นนี่นะ
มีส่วนได้เมาเหล้าจักมิดเนาะมันหลด
โอ้ย่ามันตีกันเนาะว่าง่ายก็ย่ามันผสมกันนะย่ามันตีกัน
มันกินเหล้านะโทษ
เราเนี่ยเรากินอย่างนี้บอกได้บ่ อย่ามามีจักว่าจิกโต
ก็ว่า3 โต3
ปาโต
บอกข่อยว่าตัวเดียวกิน
เออ
มันคือบ่ได้นอนเลยคืนนี้แจงอยู่เดียวมันนะ
นี่ในบ้านไปใช่ขายกิโลขายกิโลในบ้านขายกิโล
ในบ้านก็ไปขายจิตล่อบัดนี้
เบิ่งแน่ลูกในลูกบ้านนี่
มึงแน่ลูกบ้านน่ะติ
ไปมันเป็นเพียง
มาเบิ่งแน่นี่
ในบ้านบ่
แม่นในบ้าน
ในไหนนี่
ในบ้านเป็นในบ้านสิปบปะลูกบ้านนะบ่วันนี้ โหแต่ย่านซ้ำพุ่นน่ะบ่กล้าเข้าไปได้พี่น้องเอ้ย เป็นนี่ได้ท้องชายเป็นตาย่านบ่เบิ่งสิกะ
ย่านนะ
ฮะ
ย่านน้อง
ข่อยคือเป็นตาย่านแท้
ย่านน้องเนี่ยย่านน้องอยู่แถว
กินแต่เหล้า
หัวใจเขาเจ็บตึกตึกตึกเลย
อ่ะเมื่อกี้นี่หัวใจข่อยลงไปอยู่ที่กระตุ่มผมเมื่อกี้นี่นะ
มันก็ปลาเก่าปลาโกไปหมดแล้วจะไม่ว่าไปย่าน
เราเมาเหล้าเมา
ว่า
บ่ได้เมา
ว่าสิเข้าไปแจ้งทั้งในบ้านอยู่ได้ว่าทั้งสแตลเพิ่นว่าเพิ่นอัน เมื่อคืนนี่มีทั้งกลุ่มเพิ่นโทรให้สแตลกับผัวไปบ่
ทางในบ้านพี่น้อง
จักเด้บ่จัก
เอ้า
ได้ยินแต่ชาวบุญว่า อันเมียชาวแต่อันนั้นผัวชาวแต่หายแล้วเอ้าหายไปไส
แล้วบัดนี้ทั้งสแตลแล้วว่าเล่าน่ะเราสิส่งบ่พรนี่กลับบ้าน
เราบ่กล้าอยู่น้ำเราย่าน
เรา อยู่น้ำบัดนี้ก็เลยก็เลยว่าสิแจ้งทางในวงในบ้านสิเข้าไปแจ้งอีกที่หั่นนะ
ให้เพิ่นรับผู้น้ำเนาะ
ในโฮมให้เพิ่นรับผู้หั่นแหละ เพราะว่าตอนมาเฮาก็บอกก็กล่าวได้ตอนไปก็ให้เพิ่นรับให้เจ้ารับผู้นำหั่นนะ
โดย
เพราะว่าเป็นอย่างมามันจังบ่ยากทั้งสแตลเพิ่นหั่นนะ
แม่นแหละ
แล้วนี่เราบ่ได้เมาได้ยังบ่
เมาแน่นะ
เออ
เมาแล้วอาการนั่น
เมาลายมันนึง
เมาเหล้าบ่เมายัง
เมาเหล้าแล้วก็เมายาม่านำบ่แม่นบ่3 เม็ด
มันสะสมเด้
มันสะสมหลายอย่าง
ทั้งเหล้าทั้งยาม่ามันเข้ากัน
เป็นได้ลูกบ้านนั่นนี่คันสมมุติว่าอันนั้นยังสิเอาอยู่ต่ออยู่บ่ลูกบ้านนี่
เอาแล้วแต่ครอบครัวเขาเห็นครอบครัวเขาส่งไปก็ ส่งแล้วแหละ
เขาว่าครอบครัวเขาว่าเอากะจำเป็นเนาะ
ก็บ่อยากปานใดปานใดได้คันเป็นนี่เนาะ
ก็บ่อยากปานใดได้ในบ้านแต่ว่าแล้วแต่ครอบครัวเขา
แม่นแล้วแต่ครอบครัวเขา ครอบครัวเฮาฮับเอากะโอเค
แล้วเมื่อกี้นี่ก็เป็นตาย่านนะเมื่อกี้นี่เขากันแดดออกมาเราดึกหันดึกหนีใช่เมื่อกี้นี่
โอ้
เป็นตาย่าน
อาละวาดเลย ไปขายจิรอบ่
แม่น
ขายจิรอ
จิรอก่อน
เชื่อว่าจิรอคือขุดเองขุดเอง
คันไปบ่พ่อก็แม่นได้แจ้งอยู่ในนี่เลยเด้อเสด้อ
โดยแจ้งนี่แหละไปใช้อีก
อ้าวสิเข้าไปหาทาง
แล้วเลยแหละ
ไอ้ เฒ่าแก่กับหัวหน้าอย่างนั้นโดย
หัวหน้าบ้านบ่
โดยเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นนะเพิ่นรับผู้นำ เรื่องเนี่ยนี่
แบบเขาคุยกับผู้เรื่อง
มาเมื่อคืนนี่เนี่ยมาหาเมียแหละบ่อยากอยู่เก็บกระโปรงกระเป๋าไปอยู่เฮือนเขาลุงจ้อยฮั่นเมื่อคืนนี่ไปแล้วก็ทั้งเขาแม่สาวจ้อยแล้วบัดย่านแล้วบ่กล้าอยู่บัดนี้ เรามานำสแตลให้มานำมาอยู่พี่บัดนี้ช่องทำเทื่อสแตลไปนำกับผมมาจนเท่าเขาไปแล้วก็จังมาบัดนี้ มาแล้วก็คือสภาพที่เห็นนี่แหละนี่
ทั้งไห้ทั้งห้องติ
ทั้งไห้ทั้งห้องอยู่
เอาไปย่านคือ
แล้วบัดนี้สาวสแตลน่ะสแตลว่าบ่เอาแล้ว
ย่าน
บัดนี้เราสิส่งกลับบ้าน
บ่กับบ่ติแล้วนะ
เดี๋ยวยังสิเข้าไปหาเพิ่นอยู่
เป็นเฮากับบ่กล้าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย
โฮมเพิ่นหั่นแหละ
โดย
บรรยากาศ
เอาจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะโดย
โดยทางนายบ้านเอาขายจิรอซะเด้อ
ขายจิรอคันแม่นไปบ่พ่อก็สิแจ้งอยู่นี่ได้แล้ว
นี่แหละแจ้งนี่แหละ
เด้อครับได้รับฮู้นำกันเนาะ
โดย
โดย
ใครอยู่ทางนายบ้านเพิ่นรับฮู้เลยเนาะ
โดย
ไปซะพี่น้องเอ้ย จังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะอาจสิคุยกับทางอ้ายเพิ่นบ่ฮู้เรื่องได้ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย เราก็จมอยู่ผู้เดียวเราผู้ใดเนาะ มีแต่พังทั้งชาวแตวมาก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะ มีแต่ว่าพังเบิ่งพี่น้องเอ้ย โดย โอ้ทางนี้กันเนาะพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเนาะจังใดก็ติดตามคลิปต่อไปในพี่น้องเอ้ยทางเมืองทางชาวแตวมาบ่ฮู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะทางอาการบ่าว พรเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ไปน้ำบ่
เอากินนอกพุ่นบ่
บ่ไปบ่
เอากินนอกบ่
กินอยู่นอกพุ่นละ
โอ้มีห้านขายกับข้าวบ่
มีอยู่
โอ้ เออไปรถไปรถเจ้านะเอา ยันว่าอย่าว่ามีแนวแซ่บก็ซื้อว่าฟ้าเคยว่า
โอ้ ห่างเล่น
หานะ โอ้ยเอิ้นให้ยังฉันไปกินข้าวบ่เพราะว่า
ไปกินได้จะได้มีผู้หารช่อย
โอ้เอาโดยซะเอา ไปซะพี่น้องเอ้ยทั้งบ่ไล่แล้วก็บุญอยู่เนาะแต่เช้าหูแล้วก็ไปหากินข้าวกันกับเมียเราว่าซั่นอาจังได๋คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะเฮาก็สิบ่รบกวนแล้วแหละพี่น้องให้เราอยู่เงียบผู้เดียวก่อนจักพักเนาะทางเมืองชาเตลมาอะไรก็ซั่นค่อยว่ากันจะเป็นแบบใดก็ได้พี่น้องเอ้ยจังได๋คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องถ้าผิดพลาดกันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยสบายดีไปแล้ว